นี่โค้งปิ้งงูเข้าแล้ว
สาวพ่อซอยอยู่ปะ สาวรัสเซีย
เข้าทางปิ้งงูแล้วพี่น้องเด้อสกลนคร ช่วงฤดูหนาวช่วงบ่ายๆ พี่น้อง มา เที่ยวมาชมมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่เขาเรียกทางปิ้งงูสกลนครนะพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นยังไงพี่น้องออนซอนบ่ อ๋อมีดอกทางตะวันพี่น้อง
ดอกบัวงามดอก
ดอกทานตะวันพี่น้องทางนี้ นี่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  นี่พี่น้อง อ้าวมาทางนี้ริมทางพี่น้อง ขายของริมทาง อยู่บนภูพานนะพี่น้องเนอะ อยู่บนภูพาน ถ้าจะฮอต บ้านหลานหมดแล้ว ตอนนี้ผมแม่นหลานน้อยแล้วโอ้นี่นี่นี่ให้บอกขยายเลนเนี่ย บาทนี้มันแล่นง่ายบาทนี้มันมีเลนสามเลนขึ้นละ ตะกี้มันมีแค่สองเลน โอ้แสดงว่าคาคาเข้าสกลนครเนี่ยคาเลนเดียว ขาออกหรือว่าใครขาออกหลายกว่า โอ้ขาเข้าเลนเดียว เออแบบนี้มันก็คายอยู่เนี่ยมันก็แล่นง่ายมันกว้าง สามเลนแต่เด้อพี่น้องเด้อเขาขยายทางออกมาแล้วแล่นสะดวกแล้ว แวะเข้าอีกบาทเนี่ยเหลือสองเลนคือเก่าพี่น้อง คือเวทตรงไปรถคาต้นไม้บอก บ้า แล้วก็เซอร์ถึงแล้ว ถึงบ้านหลานน้อย ได้เวลาพอดีโอ้หมายคำว่าเขาจะเอาไม้ ส่งนี่ ไปเอารับเอาของเอา
อืม มันเลิกของค่าย นั่งท่า
ถ้าจะโรงเรียนได้บ่
บอกกระท่าเพื่อนเขาเลย
เขาค่ายโรงเรียนนี่เหรอมั้ง
อืมเข้าโรงเรียนนี่แหละ
จะเลิกจากมุ้งเหรอ
ลูกเสือมันลูกเสือสำรองบ่อน
บ่อนมันเรียนอยู่
เสือสามัญอยู่ปสี่
ตัวจะบ่จอดถามเขา เลิกจากโมง
ทำอยู่วัดไงหรอก
ถามครู่ด้วยแล้ว จอดถามครู่ด้วยเหรอ
ลูกเสือลูกเสือปสี่เรื่องแตงโมครับเนี่ย เรื่องอะไรบ้างครับโอ้ครับครับ
มันเป็นเตรียมกระเป๋าแล้วบอก
อืม มันบอกว่าพ่อเนาะ ครับเดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลเลิกเดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลขี่รถไฟฟ้าเล่นอยู่แล้วพ่ออย่างมาคน อย่าอ้างรถไฟฟ้าเพิ่น
เพื่อจะอ้าง
อืม
อ้างรถไฟฟ้า
ผู้ใดซื้อให้แล้วนะ
กี่วันเนาะ
ผู้ใหญ่มันนั่นละ
ถึงบ้านหลานอ้วนแล้ว แม่บอกหายายวันบ่ฮะ แม่บอกหาบ่หาบ่หา
ใช่ไหม
คนบ่ตาลายเนาะ ตาลาย
แม่เกี้ยวอยู่เนาะ
วะ
น้องบอลมาถึงบ้านแล้ว
เฉลิมพล
ไปเขาถ่ายอยู่ข้างบ้าน
เด้อฮะ
เบอร์สอง นั่นดิ